สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมกับนักเรียน โรงเรียนบางแก้วพิทยาคม บรรจุน้ำดื่มใส่ขวด ขนาด 350 มิลลิลิตร จำนวน 700 ขวด เพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียน ณ โรงผลิตน้ำดื่ม สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา บ้านทุ่งผีปั้นรูป ตำบลป่าบอน อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง นี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ